สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กทุกคนครับ วันนี้ผมมาทวงไอ้โบลักคาโบครับ พอดีมีคอมเมนต์ขึ้นมาว่า ให้ด่าได้เลยครับ จัดไปครับ สวยนี่ สตอราคาบูกันนี่ เว้ยกูแรงขึ้นมาอีกตึงมึงนะ อึงซ่า กูซ่าประหยัดมา มึงมาทีบในงานได้ปลื้อนี่ แล้วมึงยังเอาคาบูเกลือยามาตั้งไว้กูมัวกูใช้ได้เออ เดือนเอ้ย ไม่ไหวเลย ไอ้นึง ไอ้นึง มึงช่วยแล่กาบูให้กูกัน กาบูเด็ดกาบูเด็ด มึงช่วยตามมากูตี ถ้า ไม่เอากาบูมาคืนกู เรื่องนี้ตึง ครูอังคณาแน่